2-3 วันนี้แม่งกูไม่ค่อยสบายเลยเหรอ
ทำไมวะ
แม่ง มึงรู้จักไอ้คนหนึ่งอะมึงรู้จักไหม ไอ้โผนอะ
ใคร ไอ้ผล
เออ
อ๋อพอรู้อยู่ทำไมแต่ไม่เคยเจอมันนะแต่ได้ยินชื่อมันอยู่ทำไม
แม่งไอ้เหี้ยแม่งเอาไอ้เหี้ยแม่งไล่จับกูไอ้เหี้ยกูเครียดเนี่ย
ใช่เหรอ ไล่จับเลยเหรอ
เออ
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้ทุกคนผมจะไปตามหาเจ้าเด็กเลี้ยงแกะนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอมันไหมนะทุกคนแต่วันนี้ผมจะลองคุยกับมันดูนะทุกคนว่าจะไปถ่ายคลิปอะไรต่างๆนะลองไปคุยกับมันดูก็ผมจะมาตามหาตรงที่มันโดนมัดก่อนแล้วก็ค่อยไปตามหาที่บริเวณบ้านมันนะก็คือบ้านมันนะผมพอรู้อยู่ทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้าป่ามาอยู่คนเดียวนะแล้วก็เป็นเวลา เที่ยงกว่าแล้วใกล้จะบ่ายหนึ่งแล้วนะทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนู่นเลยแล้วก็ไปลองหามันดูนะไปลองเรียกดู เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ โอ้แต่แมลงนี่คือเต็มเลยนะทุกคน เมื่อกี้ผมเปิดคลิปใช่ไหมล่ะแบบเพียบเลยอะ ชอบมาตอมหน้ายากันยุงก็ไม่มีนะ แต่ผมไม่เจอมันหลายวันนะทุกคนก็ ผมคาดว่านะ พ่อมันน่าจะไม่ให้ออกจากบ้านเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมเจอมันใช่ไหมล่ะ มันบอกว่าพ่อมันไม่ค่อยให้ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ้าวันนี้บริเวณนี้ผมจะลองหาทั่วๆดูถ้าไม่เจอใช่ไหมล่ะ ผมก็จะ ไปหาที่บ้านมัน กลับไปเยี่ยมด้วยแหละ วันนี้นี่คืออากาศไม่ร้อนนะทุกคน อากาศกำลังดีเลยแหละ เพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้วใช่ปะล่ะ คือลมพัดทีไรนี่คืออากาศหนาวมันเลยแบบลมหนาวอ่ะ ผมรู้สึกหนาวผมเลยใส่เสื้อแขนยาวมาเลยนะ ดูบริเวณรอบๆด้วย ต้องถือนี่ไว้เลยนะเอาไว้ ปัดแมลงนะมันชอบตอมหน้าเรา ไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมจะเจอมันหรือเปล่าแต่ ผมว่าน่าจะเจอนะเพราะว่า ถ้าไม่เจอกันที่นี่ใช่ไหมก็ อาจจะไปเจอที่บ้านมันเพราะว่าผมจะไปหามันที่บ้านด้วย จะลองเข้าไปคุยกับพ่อของมันด้วยนะ เลย อากาศก็ร้อนนิดนึง แต่หนาวมากกว่า ใครวะ ใครไม่คุ้นวะ ใช่ปะทุกคนดูดิใช่ไหม ไอ้แพะ
เป็นใคร
ใช่แพะเปล่า
ถามว่ามึงเป็นใคร
ไม่ใช่แพะไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ลา โอ้นึกว่าจะไม่เจอซะละ มาทำอะไรที่เนี่ย ฮะ มาทำอะไรอ่ะ
มาหาต้มแมลง
โรคจิต ตบแมลงในป่า แมลงเยอะนะ
เยอะดีค่ะ
แล้วเข้ามาทำอะไรที่เนี่ย นี่ต้องใช้นี่ต้องใช้นี่ลองหาหักมาดูแล้วก็ปัดมัน
หักยังไงวะ
นั่นแหละหักดู
ไม่ได้
ไม่ได้
บาปนะมึง
บาปเฉย แล้วเป็นไงบ้างในช่วงนี้
ก็ ไม่ค่อยสบายดีอะ
ทำไมไม่ค่อยสบายอ่ะ
ไม่มีมึงอยู่ด้วยไง มึงหายไปไหน2-3 วันเนี้ย
ไม่ เราอะนะ เราอะเหรอ
ถามมึง
อ๋อเหรอ <laughs> เอออันนั้นไม่มาหาทุกวันแหละมาหาเองทุกวันแหละแต่ไม่ค่อยเจอไง
มึงอย่ามามั่ว
มาบ่อยอะ มาที่เนี่ยบ่อยอะบอกเลยมาที่นี่บ่อยอะ
2-3 วันนี้มามึงเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
ไม่สบายดี
ทำไม
ไม่มีมึงมั้ง
ไปนะ
เออ
ไม้จะเข้าหัวมึง
ไม่ละช่วงนี้ ได้เลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรอยู่ไหมอ่ะ
ตอนเลี้ยงอยู่อะไอ้เนี่ย
แล้ววันนี้ได้เลี้ยงไหมปล่อยแพะปะเนี่ย
ฆ่าทิ้งหมดแล้ว
<laughs> โรคจิตปะเนี่ย
โอ้โหไม้มดเยอะวะ
ทั้งมดทั้งแมลงอะนะ
เอามดมาปล่อยทำไม
ป้า
2-3 วันนี้แม่งกูไม่ค่อยสบายเลยเหรอ
ทำไมวะ
แม่ง มึงรู้จักไอ้คนหนึ่งอะมึงรู้จักไหม ไอ้โผนอะ
ใคร ไอ้ผล
เออ
อ๋อพอรู้อยู่ทำไมแต่ไม่เคยเจอมันนะแต่ได้ยินชื่อมันอยู่ทำไม
แม่งไอ้เหี้ยแม่งเอาไอ้เหี้ยแม่งไล่จับกูไอ้เหี้ยกูเครียดเนี่ย
ใช่เหรอ ไล่จับเลยเหรอ
เออมันจับเด็ก
มันไม่มันมากี่คนล่ะ
มันส่งลูกน้องมันมาด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไอ้โผลเออระวังตัวนะเนี่ยมันชอบจับเด็ก
ใช่ไหม
เออ
มึงเจอยัง
เคยเจอแต่ลูกน้องมันเดี๋ยวพาไปดูว่ามันไปตรงไหนลูกน้องมันอะอยู่บริเวณนี้ก็มีนะต้องระวังด้วย
ระวังมึงจะโดนเอาคอยดูมึงอะ
ไม่กลัวนี่ไปเดี๋ยวพาไปดูป่ะ
มาก ไหนว่าไง
จุดที่เจอลูกน้องมันอะ มันเป็นบ้านของเด็กคนหนึ่งอันนี้นำไปดินำไป
เร็วเร็ว
ตามทางไปเนี่ย
อย่าหลอกนะมึงหลอกกูมึงโดนกูบอกไว้ก่อน
เออ ไอ้โพนต้องระวังนะไอ้หมอเนี่ย
กลัวไหม
มันมีวิชาผมก็พูดถึงว่ากลัวไหมก็กลัว
ใช่มันชอบเล่นของไอ้หมอเนี่ย
เล่นของด้วยแล้วก็ลูกน้องมันเยอะนะทำมันเล่นไป
สักวันหนึ่งมันจะโดนกูเตะ
ลูกน้องมันโคตรเยอะไอ้หมอเนี่ย
ใช่ไหม สักวันหนึ่งมันจะโดน
แล้วก็ไอ้พวกเด็กปากดีอะไรแบบเนี้ยนะ มันจะไปเป็นกุมารยิ่งพวกใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่มันชอบเลยแหละ
อืม ใช่วะ
ไม่รู้อ่ะ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วใส่เสื้อสีฟ้า
อ๋อใช่เหรอ
อ่า
ไม่รู้น่าจะมีสีฟ้าได้หรือมั้งมันชอบ
จางบอดสีเปล่า มามานี่มาหาใครน่ะ
วันเนี้ยมาหาเองนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนแรกจะไปหาที่บ้านด้วยไปหาพี่สาวด้วยไง
ฝันเหรอ
ไม่ได้ฝัน
นั่งฝันเหรอ ไอ้ตั้ม
อะไร ขำเฉยเด้อ เดี๋ยวถ้าโดนในโผล่จับตัวนี้ไม่ช่วยนะบอกไว้ก่อน
ใคร
มึงอะ
ไอ้ถาม
คุณตีน
ไหนว่าถึงยัง
ไกลแล้ว ไอ้ตรงนั้นมีนะนั่นระเบิด
ตกใจตกใจ
นี่มาทางนี้มาทางนี้ เนี่ยมันเป็นเอ้ยรู้จักไอ้นั้นป่ะเอ็งรู้จักเด็กคนนั้นไหมชื่อว่าไผ่ล้อมอ่ะ
ใครวะ
อ๋อใครถ้าใครวะก็แสดงว่าไม่รู้ไปไม่ต้องรู้หรอก
ในเมือง
ไม่อยากให้เขารู้จักเดี๋ยวหนักใจรู้จักมึงเนี่ย
ใช่
เนี่ยบริเวณตรงนี้แหละที่เจอลูกน้องมันนะไอ้โผล่น่ะ
อ๋อ
นี่
เจอใครนะ
ตรงนี้ ลูกน้องไอ้โผล
ใครถาม
มันตีเนี่ย
กวางเต็งมาอ่ะ
เออมึง เนี่ยมันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะ มันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย มันเข้ามาไม่ได้ลูกน้องไอ้โผล่น่ะ
มองคะ
ไอ้โผล
ไอ้ถามมา
เดี๋ยวรอไอ้โผล่มาก่อนจะให้จับเด็กคนนี้ไปเลย
มา
นู่นแล้วก็มันมาทางนู้นเนี่ยมันมาสองทางเนี่ย
ใช่ไหม
ต้องระวังตัวไว้นะเองอ่ะ
มา
ไอ้โผล่มันมีลูกน้องเยอะ อะไร ทำเสี่ยงตัวเลยเนี่ย
บ้า
เฮ้ยโผล่มา
อ่ะ
เออเนี่ยไอ้โพนจับตัวไปมันจะทำอย่างนี้แหละ
นะกูอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ย <laughs> ลา ต้องระวังตัวไอ้โพนชอบพวกเด็กกวนตีนมันอะ
ไป
ไอ้โพนเนี่ย
ไอ้ถาม
มันก็ชอบเลยเด็กแบบเนี้ย
อ๋อ ตั้ง ถือปืนนะ
เลอะเทอะ
นี่ที่รถเพิ่มมาดูแล้ว
ฝันอยู่ปะเนี่ย
กลางวัน
ฝันกลางวัน เดี๋ยววันนี้ หมอนี่มันไม่กลัวนะทุกคน ชิวๆไปเลย
วาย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 
นี่ลองกระโดดไม้ท่อนนี้เสร็จขึ้นหินนี่ นี่ กระโดดได้เปล่า
คิดว่ากูโง่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ห่า
ทำไม
ไม้อ่อนๆให้กูกระโดด
มันอ่อนเนี่ยท่อนเบลเลอร์เลยไม่เห็นเหรอ
นะมึงกระโดดดิมึงกระโดดดิ
ไม่อยากโชว์ไง
กลัวตกหลุมใช่ไหม
อ๋อไม้ขนาดนี้มันจะหักได้ไง
หักแล้วมองขึ้นไปดู
ไม้หักเนี่ยเหยียบตรงนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นหินไปไง
หวายมึงขึ้นไปดู
เนี่ย
อยากโดนเหรอ
หักบ้าเลยนะเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
เออมันก็ทำได้ไง
ไหนทำให้ดูหน่อยดิ
อยากทำอ่ะ ทำไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาวะ งั้นขนมกูเหรอมึงกูทำ
เออพรุ่งนี้
ไอ้ห่า
ไหนกระโดดดิกระโดดต้องวิ่งกระโดดนะ
สัตว์นะ
เออ
ยันมากไม่ลงไป
เอ้ย โคตรป่วนนะ ป่วนจัดเออเนี่ยตรงนั้นมันจะหัก
ครับ
เนี่ยตรงนั้นจะหักลองยกกระโดด3 ทีหักเลย เอาอีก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  โอ้
กวนตีนนะมึงอ่ะ
มันคิดติดเฉยเลย เกือบเทละ
เองเล่นนมกัวแท้
ไม่รู้ตกกับเทสุด
แต่ว่าเมื่อไหร่มึงจะเอาสาวไหมกูวะ
ใครไม่มี
ยินเสียงอะไรไหม เหมือนคนคุยกันอ่ะ
ได้ยินปะ ใครครับ
มีคนมาข้างหลัง
อะไร นู่นเสียงมันอยู่ตรงนู้น ใครครับ เดี๋ยวลองถามดิ
มึงคือใคร มึงเป็นไผ ว้าย
เสียงน่าจะอยู่ด้านในนู่นนะทุกคนเหมือนคุยกันอะ
ได้ยินไหม
ไอ้โผล่แน่เลย มาจับเด็ก โผล่มันชอบเด็ก
ใครถาม แม่แม่แม่
เนี่ยต้องระวังนะอย่ามาแถวนี้บ่อย
มึงบอกใคร ฮะ
บอกคนแถวนี้แหละ
มึงจะโดนเดี๋ยวฮะ
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเข้าป่าป่ะ ไปป่ะ
ไหน
ไปหาโจรพรุ่งนี้ยังไงก็ได้แน่นอน เพราะเจอมันอยู่โจรรอบที่แล้วอ่ะ ไปป่ะ
ไปมึงแกกูไม่เจอเลย
พรุ่งนี้เจอยังไงก็เจอบอกเลยเพราะว่าไม่กี่วันเนี่ยไปเจอมันด้วย
ใคร
ไอ้โจรนั่นน่ะ
ใครถาม
ไม่พรุ่งนี้ไปเปล่า
ด้วน
ดูก่อน
อืม
ทำไม
โอเคพ่อซื้อแพะมา
อ๋อพ่อซื้อแพะมา กี่ตัว
ว่าประมาณ50-60อะ
โอ้ยเอาว่ะ ทีนี้ก็เลี้ยงเหนื่อยเลยดิ50ตัว
แค่นึกว่าจะตาย
เออเพิ่มมาอีก50ตัวเอง50ตัวไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนก็ลองคิดดูถ้า50ตัวใช่ไหมอยู่กันแบบ
เหมือนหมาเลยนะมึงกูบอกให้ก่อน
เต็มเนี่ย เยอะเลยแหละ 50 ตัวนะ
ถ้าเป็นกูเนี่ยมึงขี้เกียจไหม
ได้ตังค์ไหม
ไม่ได้
อ๋อโคตรขี้เกียจอย่างนั้นอะ
ไอ้ห่า
แล้วเขาไม่ให้ตังค์สักบาทเลยเหรอ
ไอ้ห่านะบาทเดียวยังไม่ให้กูเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโชคร้ายจัด
เวลากูอยากกินขนมอะไรไอ้เหี้ยซื้อขนมปังมากูแดกไม่อร่อยเลย
ใช่เหรอ อยากกินขนมอะไรนะ
กูอะ อยากกินข้าวเกรียบกุ้ง
ข้าวเกรียบกุ้ง
อืม
โอ้เรียกซับพอเลยเออข้าวเกรียบกุ้งใช่ไหมล่ะ
อืม
ได้เลย ข้าวเกรียบกุ้งกุ้งด้วยนะ โอเคแล้วอยากกินอะไรต่อป่ะ พวกตีนอะไรเป็นเนี่ยตีนไก่ ตีนหมู
กวนไปเหรอ
เออ เอ้ยยุงเยอะจังวะ
เขาบอกว่าคนไม่หล่อยุงจะกัดไง
ใช่เหรอ
โบราณเขาว่านะ
คนไม่หรอกเอ้ยยุงไม่กัดเลยเว้ยเนี่ย ยุงเลิกกัดเลย เออถ้าพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวไปนะแม้จะพรุ่งยังไงก็พรุ่งนี้แหละ
อืม
พรุ่งนี้เดี๋ยวไอ้โจนั่นแหละเดี๋ยวได้เจอมันแน่นอน
ใคร
ไอ้โจน่ะ
ใครถาม ทำไม
ขอให้ตกขอให้ตกขอให้ตก
กูเป็นใคร
ขอให้ตก
กูเป็นใคร
ไหนลองแกล้งตกดิ เฮ้ย <laughs> แกล้งตกดิเร็วแกล้งตกหน่อย
เลอะเทอะ
เร็วเอ้ยข้างล่างมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ดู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  ดูมันทำทุกคน เฮ้ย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  แต่ยุงเยอะจริงนะ โคตรปวดเลย
เมื่อวานกูเจอคนป่าด้วย
คนป่า
เออ
ชื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะดำชิบหาย
เนี่ยเดินมาดิเดินมาดิเดินมาเดินมา แล้วก็ถึงสูงนะเว้ยบอกไว้ก่อน แล้วก็ถึงเอ้ยเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้
เงา อ้าวทำไม
ขอให้ตกสักทีเถอะ
คนเตะเหรอ
แน่ๆลองเดินมาช้าๆดิ <laughs> เร็ว เนี่ยเดินมาเสร็จกลับบ้านเลยเดี๋ยวกลับกันละ เอาดิ แน่ลองแกล้งตกสักทีนึง <laughs> แทบจะไม่ขยับเลยนะ เฮ้ยตัดดีกว่าเว้ยตัดตรงนี้ออกได้ป่ะ
อย่าตัดนะมึง
เนี่ยตัดตรงนี้ออกได้ป่ะ
ก่อนที่มึงจะตัดนะมึงเอามีดมาโชว์กูก่อน ว้าไม่มีอะดิไอ้เหี้ย
ไม่มี ไม่มี
เข้าป่าเหี้ยไม่พกอาวุธเองมา
ไม่มี ตัดได้ไหม <laughs> ตัดได้ไหม เดินมาเร็ว
เข้าป่าไม่พกอาวุธได้พวกจะโดนกูเตะเอาไม่ใช่หรอ
ใช่ไหม ไปรีบกลับกันเถอะ
แต่ว่า อีเหี้ย
<laughs> ไอ้จะตกก็ไม่ช่วยนะเว้ยเนี่ย <laughs> เอ้ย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 นี่ ไปกลับบ้าน โอ้ยุงมันกัดโคตรเยอะ
โดนเหี้ยอะไรคนเหม็นเลย
ว่า ไปกลับเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ น่าจะพรุ่งนี้ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวมารอที่เดิมก็ได้
ใคร
แต่ ไม่ต้องใครถามมึงนั่นแหละ
บอกว่าใคร
ประมาณเวลาประมาณ
มึงเป็นใคร
ไม่เกิน10 โมงนะ รู้เรื่อง
เตะมากเลยเหี้ย
มึงคือใคร
มึงเป็นใคร
ไปแล้วทุกคน ก็น่าจะกลับละ
ก่อนนี้กูดูมึงเกเรมากแล้วเดี๋ยวนี้มึงดีขึ้นนะมึง
ใช่อ่ะ แต่มึงนี่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่
ใครถาม
โอเคมึงมา
ท่อนไม้นี่มันจะคุยกับมึงไง
ใช่ฮะ
ไปกลับบ้าน
บอกพ่อมึงแล้วมึง
ฟ้องด้วยบอกว่าบอกนะบอกว่าอะไรนะพี่เหรอ พี่เลยนะทุกคนพี่เคยเหรอหรือว่าอะไร ไม่รู้พี่สะใภ้เหรอ
ไอ้ตั้ม
ไปไอ้แพ้กลับบ้าน โอเคทุกคนงั้นก็ น่าจะเจอกันคลิปหน้าเลยก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ผมจะพามันไป บูโจรอีกรอบหนึ่งโจรที่รอบที่แล้วนะที่ผมเจอมันอะ งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ไปกลับบ้าน นี่นะดูดิพระเอก
หวัดดี
โอเคบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวกัน